ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊ม follow IG นะครับ หรือผู้ติดตาม instagram นั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ -th นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับ หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะ search ก็สามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ เมื่อมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ แต่หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail โดยตรงได้เลยนะครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ สำหรับใครนะครับที่สมัครเป็น ID นะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้จากด้านบนนี้นะครับ ใครสมัครผ่านทางช่องทาง Gmail ก็ลงชื่อเข้าใช้จากด้านล่างนี้เลยได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอบริการนะครับทางเว็บไซต์นะครับที่มีไว้ให้นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่ผมได้เคยเติมไว้นะครับ แล้วก็ได้จากค่าแนะนำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ กับวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ใช้ IG นะครับ สำหรับคนที่เพิ่มผู้ติดตามก็ควรอ่านก่อนนะครับ ไม่งั้นจะอาจจะสั่งซื้อผิดพลาดกันได้นะครับ หากเราไม่ทำการเปิดนะครับ เปิดติดตามไว้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ instagram นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลือกเป็น เพิ่มผู้ติดตามนะครับ เลือกรับประกันกี่วันก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น 30 วันแล้วกันนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการแรกเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เอาลิงก์ IG ของเรานะครับมาใส่นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณผู้ติดตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่ 100 นะครับ ที่ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ 100 ผู้ติดตามนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้ซื้อไปนะครับ หากใครนะครับ ที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ หรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อเลยนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ซื้อไปนะมีเลขบริการด้วยมีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับแล้วก็จะมี รายละเอียดนะครับ จะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับหรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับและด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับในช่วงรอดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับซึ่งในการเติมเงินนะครับมีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับโดยการสแกน QR code นะครับโอนธนาคารนะครับแนบสลิปนะครับก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับจากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับอังเปา Wallet นะครับก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับหรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับก็จะมีให้เราเลือกบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับก็ลองทำตามกัน ได้นะครับเติมง่ายนะครับทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับเพื่อนๆต้องการค้นหาแบบบริการที่ต้องการนะครับก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับแล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับบริการแนะนำเพื่อนนะครับนี่ก็จะเป็นบริการ หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับโดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับส่งต่อให้คนอื่นนะครับหากมีการ สมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับเราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ใช้บริการหรือเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมานะครับว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ยอดที่เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับอย่างผมก็ได้มาตั้ง 6,000 กว่าแล้วนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านAndroid นะครับโดยจากตรงนี้นะครับสามารถโหลดไปใช้นะครับก็จะสะดวกมากๆนะครับไม่ต้องมานั่งเข้าผ่านGoogle Chrome นะครับสามารถเป็นแอป ของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการติดต่อแอดมินนะครับโดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับก็จะมี การติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับจะ @KMM-TH นะครับทางตัวช่วยเหลือนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับแล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับก็แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับหรือ สามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับแอดมินก็จะมาตอบนะครับ เราก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตาม IG ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไวมากๆเลยนะครับ โดยเวลาผ่านไปไม่ถึง 10 นาทีเองนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ผู้ติดตามที่ขึ้นไวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ